สวัสดีค่ะ วันนี้มีสกุชชี่ไม่แท้เข้ามาใหม่นะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ มี ID Line ตามนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 ID Line ค่ะ แล้วก็มี IG ดูรูปสินค้าด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นรายละเอียดใบนี้ไม่ชัดจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็คลิกดูได้เลยนะคะ นี่เป็นรายละเอียดนะคะ ก็ร้านเรานะคะ ส่งของทุกวันที่ไปรษณีย์เปิดนะคะ แล้วก็รับโอนเงินทางธนาคารนะคะ แล้วก็รับ wallet แต่ว่าไม่รับ wallet แบบตู้บุญเติมนะคะ ก็อย่างแรกนะคะอันนี้จะมาเริ่มดูกันที่พวกกระเป๋ากันก่อนนะ อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์เล็กนะคะ ก็ไซส์จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะมีหลายลายเลยนะคะอันนี้เป็นแบบลายคิตตี้นะคะ ก็กระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์เล็กนะคะ ราคาใบละ 60 บาทนะคะ หมีพูห์ My Little นะคะ ม้าโพนี่นะคะ แล้วก็เป็นโปเกมอนค่ะด้านนี้มีเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ หลายแบบเลยพวกมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลีลาคุมะก็มีนะคะคุมะมงนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคิตตี้นะคะ ก็มีหลายลายมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์เล็กนะคะ ราคาใบละ 60 บาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่ค่ะ ก็ไซส์มันจะใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้เลยนะ มีหลายลายเหมือนกันค่ะ ลายคล้ายๆกับไซส์เล็กเลยนะ อันนี้จะเป็นแบบ My Melody นะคะ น่ารักมาก แล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจนะชื่ออะไรนะคะ Monster ค่ะ มูมินนะคะ ปอมปอมปูลินนะคะ มาโพนี่หมีพูค่ะ แมวจี้ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นสปอนบ๊อบนะคะ น่ารักนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคิตตี้นะคะลีลาคุมะค่ะ อันนี้พิกเลตนะคะ อันนี้เป็นตัวกระรอกค่ะลีลาคุมะนะคะ มาโพนี่ แล้วก็เป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ ก็กระเป๋าหูรูดแบบผ้าไซส์ใหญ่นะคะ ราคาใบละ100 บาทเท่านั้นนะคะ ก็พวกกระเป๋าหูรูดเนี่ยใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ นี่นะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ เป็นแบบ2ซิปแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์การเรียนนะคะ มี2ช่องให้ใส่เลยนะ มีหลายลายค่ะ คล้ายๆกับพวกกระเป๋าเลยนะ นี่จะเป็นแมวจี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นโปเกมอนค่ะ เป็ดนะคะ คุมะมงนะ มอนสเตอร์นะคะ แล้วก็โดเรมอนก็มีลีลาคุมะนะคะ คิตตี้นะคะ กูเดทามะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ แบบอันนี้กระเป๋าดินสอแบบ2ซิปนะคะ ราคาใบละ120 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอแบบซิปใหญ่นะคะ ก็อันนี้จะซิปใหญ่แล้วก็ใส่ได้เยอะมากๆนะคะ จะมีเป็นลายแมวจี้ค่ะ ลายโปเกมอนนะคะ อันนี้เป็นลายมิกกี้เมาส์กับลายคิตตี้นะคะ ก็กระเป๋าดินสอนะคะ แบบซิปใหญ่ราคาใบละ150 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกตุ๊กตาอัดเสียงนะคะ ก็จะมีอยู่2ไซส์ด้วยกันนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ จะอยู่ด้านบน ส่วนไซส์ใหญ่นะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ ไซส์เล็กนะคะ ราคาตัวละ200 บาทนะคะ ส่วนไซส์ใหญ่ราคาตัวละ250 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายไซส์เล็กกันก่อนนะคะ ลายแรกนะคะ เป็นอันนี้ เป็นแบบหมูนะคะ หมูชมพูค่ะ แล้วก็หมูฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นหมาหลับตานะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีเป็นลายลิงนะคะ ตัวนี้นะเป็นแบบไซส์เล็กนะคะ มีอยู่4แบบนะคะ ราคาตัวละ200 บาทนะคะ เป็นตุ๊กตาเสียงนะ ส่วนไซส์ใหญ่นะคะ จะมีเป็นลายกบนะคะ อันนี้เป็นลายหมีแต่งงานนะคะ น่ารักมาก นี้เป็นแบบออกใหม่เลยนะคะ ก็เลยนี่เอามาครบเลย3สีนะคะ สีแดงนะคะ ชมพูแล้วก็สีขาว น่ารักทุกสีเลยนะ น่ารักมากนะคะ เป็นหมีแต่งงานนะคะ นี่เป็นหมีใส่ชุดแต่งงานอยู่นะคะ แล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นลายหมูค่ะ นี่นะคะ ก็พวกไซส์ใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด นี่นะคะ 5 แบบด้วยกันเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ราคาตัวละ250 บาทนะคะ ก็วิธีการเล่นนะคะ เราจะกดอัดเสียงตรงนี้นะคะ ข้างซ้ายมือข้างซ้ายนะคะ แขนข้างซ้ายของเขา แล้วก็เวลากดฟังเนี่ยฟังที่ข้างขวานะคะ เดี๋ยวจะลองอัดเสียงนะคะ กดค้างไว้แล้วก็พูดนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ก็เวลากดฟังจะกดทางนี้นะคะ นี่นะเป็นแบบวิธีการใช้ตุ๊กตาอัดเสียงนะคะ น่ารักมากนะ ค่ะนี่ก็เป็นตุ๊กตาอัดเสียงนะคะ ไซส์เล็กนะ ราคา200 ไซส์ใหญ่250นะคะ น่ารักมากนะคะ แนะนำเลยนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นพวกสกุชชี่ค่ะ เริ่มที่ราคาแรกกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นพวกมินินะคะ ราคาชิ้นละ18 บาทนะคะ เริ่มที่แบบแรกอันนี้มีเป็นเซตเลยนะ เยอะมาก เป็นมินิ bun ขาวนะคะ ก็มันจะมีอยู่หลายหน้านะคะ มันนิ่มนิ่มแล้วก็ slow มากนะคะ เนื้อดีมากนะ มินิ bun ขาวนะคะ มาใหม่เลยแนะนำนะคะ เนื้อดีมากนะ มีแบบหน้ามันหลากหลายนะคะ อีโมจิ cinnamon นะคะ แพนด้าก็มีนะค้าๆกันไปนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ18 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานี้จะเป็นคุกกี้อีทมีนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นมีหลายสีเลยนะ มาใหม่ค่ะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็สีสวยด้วย สีแจ่มมากนะคะ สีอื่นก็มีนะนี่ น่ารักนะคะ แล้วก็นิ่ม slow อันนี้แนะนำเหมือนกันมาใหม่นะคะ เป็นคุกกี้อิทมีค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปลาไทยากิค่ะ ก็ตัวนี้คือแนะนำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันนิ่มแล้วก็ slow มากนะคะ เป็นปลาไทยากิแบบ 18 บาทนะคะ นี่นะนุ่ม slow ค่ะ ก็นี่นะคะ เป็นพวกมินิตะกร้าแรกค่ะ ต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นปังหน้าแมวนะคะ ตัวนี้มีหลายสีเหมือนกันเลยนะ จะเป็นแบบหน้าตาน่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้นิ่ม slow ค่ะ slow มากนะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นมากระลองหัวใจค่ะ มีหลายหน้าหลายสีนะคะ slow มากเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้กเมลอนนะคะ จะเป็นหน้าอูมามินะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะมีเป็นแพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะคะ มีหลายสีนะคะ แล้วก็มีหลายหน้าด้วยนะ เป็นหน้าคิตตี้หลายท่าทางนะคะ นิ่ม slow ค่ะ อันนี้มาใหม่นะคะ เป็นแพนเค้กคิตตี้โดนกัด แล้วก็เป็นแพนเค้กคิตตี้แก้มแดง อันนี้น่ารักมากนะคะ เป็นหน้าคิตตี้แล้วก็นิ่มแล้วก็ slow มากด้วยนะ อันนี้คือแนะนำเลยนะคะ แบบออกใหม่นะคะ เป็นแพนเค้กคิตตี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแพนเค้กหน้าตลกด้วยนะคะ มีหลายหน้าหลายสีค่ะ อันนี้จะเนื้อแน่นนะคะ แล้วก็ slow ด้วย บางแผ่นนะคะ แบบแนวนอนกับแนวตั้งเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็อันนี้มาใหม่เหมือนกันค่ะ เป็นแพนเค้กหน้าตลกนะคะ มีหลายสีค่ะชิ้นใหญ่ด้วยแล้วก็นิ่ม slow มากนะคะ ค่ะก็อันนี้นะคะจะเป็นพวกมินินะคะ ราคาชิ้นละ 18 บาทนะคะ นิ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะล็อตนี้นะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 25 บาทค่ะเริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นฮักเก่านะคะ ก็อันนี้ไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ ฟูๆนะคะ นิ่มแล้วก็ slow ด้วยเนื้อดีนะคะฮักเก่านะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไอติมโคน2ชั้นนะคะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะ มีหลายสีหลายแบบค่ะ ไอติมโคน2ชั้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไอติมโคนวิปครีมค่ะ ก็ตัวนี้มันมีหลายสีนะคะ แล้วก็น่ารักนะ เป็นแบบวิปครีมด้านบนนะคะ เป็นไอติมนะ นิ่ม slow ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ25 บาทเท่านั้นนะคะ25 บาทต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปากูเดทามะไซส์เล็กนะคะ มาแล้วนะ อันนี้คือไม่ได้มานานอยู่นะคะ นิ่ม slow นะคะ แนะนำเลยนะคะ คืออันนี้คุ้มมากนะคะ เนื้อมันดีมากจริง ๆนะคะซาลาเปากูเดทามะนะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นปลาไทยากิแบบอ้วนนะคะ ก็อันนี้เวลาสั่งวงเล็บด้วยนะว่าเป็นแบบราคา 25 บาท หรือว่าแบบอ้วนประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันมีแบบราคา 18 บาทด้วยนะคะ ตัวนี้มันจะชิ้นใหญ่กว่าแล้วก็ชิ้นหนากว่านะคะ มีประมาณนี้เลยสีประมาณนี้นะคะสีสีค่ะ นี่นะคะ งานเนียนนะคะ แล้วก็ตัวอ้วนนะ นิ่ม slow เหมือนกันเลยนะคะ ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ นี่นะคะ ชิ้นมันจะประมาณนี้แล้วก็หนาด้วยนะ แนะนำเหมือนกันนะคะ มาใหม่ค่ะ เป็นปลาไทกิรุ่น 25 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกไซส์ medium นะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นกระต่ายนะคะ ตัวนี้ออกมาได้ไม่นานนะคะ น่ารักมากนะคะ อันนี้มันจะนิ่มมากจริง ๆนะคะ แล้วก็ slow ด้วยนะ ด้านหลังจะมันๆนะคะ สีสวยนะคะ สีมันจะฉ่ำๆนะคะ วาวๆนะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ชอบมากนะ เป็นกระต่ายนะคะ นิ่ม slow ค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้มาใหม่ค่ะ เป็นลิลาคุมะ head bun นะคะ หรือว่าหัวคุมะก็ได้นะคะ เรียกง่ายๆนะ นิ่ม slow ค่ะ อันนี้ slow มากนะคะ มาใหม่ด้วยน่ารักนะคะ เป็นลายคุมะแนะนำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปังเนยสดค่ะ เหลือประมาณนี้นะคะ นิ่ม slow ค่ะ slow มากนะคะ ก็อันนี้แนะนำนะ ปังเนยสดนะคะนี่นะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นพวกคาคะแบบกันไปนะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ เป็นมันฝรั่งสีนะคะ อันนี้เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะ อันนี้คุ้มมากนะคะ น่ารักนะมันฝรั่งสีค่ะ แล้วก็เป็นซาลาเปาสีหน้าตลกนะคะ อันนี้นิ่ม slow เหมือนกันนะคะ มีหลายสีหลายหน้านะคะ น่ารักนะคะ slow มากนะ นี่ค่ะ ความ slow ซาลาเปาสีหน้าตลกนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะอันนี้จะเป็น medium bun โปเกมอนนะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ นิ่ม slow เหมือนกัน แล้วก็ปังแผ่นไซส์ medium นะคะ slow นะ มีหลายหน้านะคะ ชิ้นหนาด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นเต้าหู้เหลี่ยมนะคะ มีหลายสีนะคะ slow นะ แต่นี้มันติดถุงนิดนึงค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเป็ดนะ นี่นะคะ เป็นหน้าเป็ดแบบนี้ นิ่มมากนะคะ slow นิดๆนะ นิ่มมากนะนี่ ก็นี่นะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 40 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 50 บาทค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นบรอกโคลีนะคะ มีอยู่ประมาณ3สีนะคะ เหลืองนะคะ แล้วก็เขียวแล้วก็ขาวตัวนี้น่ารักมากนะคะ เหมือนผักจริงเลยนะ ไซส์ใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่มากนะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ นิ่มนะคะ slow แล้วก็มันสวยมากนะคะ งานมันเนียนมากเหมือนผักจริงมากนะคะ แนะนำนะคะ เป็นบรอกโคลี่ค่ะ ราคาชิ้นละ50 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขวดนมค่ะ มีอยู่3สีนะคะ สีสวยมากนะคะ เป็นแบบจุกเหลืองนะคะ อันนี้เนื้อดีมากแล้วก็นิ่ม slow นะคะ slow มากนะคะ ดูความ slow นะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ50 บาทนะคะ เป็นขวดนมนะ ต่อมาจะเป็นราคาชิ้นละ60 บาทนะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปาขาวนะคะ หน้าตลกนะคะ ก็อันนี้จะชิ้นใหญ่นะคะ ใหญ่กว่ามีเดียมนะคะ นี่นะคะ เป็นซาลาเปานะ นิ่ม slow มากนะคะ นี่นะคะ60 บาทนะคะ แนะนำนะ แล้วก็อันนี้มาใหม่ค่ะ เป็นไอติมโคนคูมะนะคะ น่ารักมากนะคะ เหมือนของแท้ด้วยนะ มันจะมีอยู่หลายสีเลยค่ะ สีเขียวก็มีค่ะ น่ารักนะคะ อันนี้คือแนะนำนะคะ เพิ่งออกมาใหม่เลยนะคะ น่ารักมากนะคะ เป็นไอติมโคนคูมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีน้ำตาลค่ะ ก็อันนี้นะคะชิ้นละ60 บาทเท่านั้นนะคะ แนะนำนะคะ60 บาทนะคะตะกร้าแรก60 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไข่ฟูจิค่ะ ก็ตัวนี้มีหลายหน้านะคะ แล้วก็นิ่ม slow มากนะ มีหลายสีด้วยค่ะ60 บาท แล้วก็มีเป็นนี่นะคะ กูเดทามะไส้ไหลค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดันกินโดนัทนะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายนะคะ สีนี้สีเดียวแล้วนะ นิ่ม slow นะคะ เหมือนโดนัทจริงมาก แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นข้าวเกรียบยืดค่ะ มีอยู่ทั้งหมด3สีนะคะแล้วนี้มาครบทั้ง3สีเลยนะ อันนี้จะนิ่มๆนะคะ แล้วก็ยืดได้ด้วยนะ เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ60 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังก้อนอบเนยนะคะ ก็อันนี้นะมีกลิ่นหอมเนยมากนะคะกลิ่นหอมมาก แล้วก็มีหลายหน้าด้วยนะคะ นิ่มๆนะคะ slow นิดๆนะคะ ด้านหลังจะ slow กว่านะคะ แนะนำมันจะออกเนื้อมันๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมตัวนี้น่ารักมากนะคะ แนะนำเลยนะ มีอยู่ นี่นะคะ เป็นแบบราดซอสกับแบบโรยงานะคะ ราคาชิ้นละ60 บาทนะคะ เป็นขนมปังก้อนอบเนยนะคะ60 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ70 บาทค่ะ เริ่มที่ตะกร้าแรกนะคะ อันนี้จะเป็นจัมโบ้เต่านะคะ ก็อันนี้ นิ่ม slow มากนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่เป็นแบบ อันนี้จะเป็นแบบไซส์จัมโบ้แล้วนะคะ คุ้มมากนะคะ ราคาชิ้นละ70 บาทเท่านั้นนะคะ นิ่มมากนะ แล้วก็ slow ด้วยจัมโบ้เต่านะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ มาใหม่นะ เป็นครัวซองค่ะ อันนี้ไม่เคยเอามาขายเลยนะคะ ก็ตัวนี้นิ่ม slow นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้แนะนำนะคะมาใหม่เป็นครัวซองนะคะ ราคาชิ้นละ70 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น jumbo bun ค่ะ มีเป็น jumbo bun นี่นะคะหน้าร้องไห้แล้วก็ jumbo bun เหลืองนะคะ แล้วก็บิสกิตคิตตี้นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ นิ่ม slow นะ มีอยู่2สีค่ะ สีฟ้ากับสีเขียว แล้วก็เป็นไอติมโคนชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบชั้นๆแบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะคะ70 บาทเท่านั้น แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดนะคะ มีเป็นแบบต้มกับแบบปิ้งนะคะ ก็ตัวนี้ไซส์เท่าของแท้นะคะ แล้วก็นิ่ม slow มากนะคะ อันนี้แนะนำนะเนื้อมันดีมากนะคะ จริงๆนะ ข้าวโพดนะคะ70 บาทเท่านั้นนะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชมพู่นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะ นิ่ม slow นะคะ เนื้อดีนะ เป็นชมพู่นะคะ ราคาชิ้นละ70 บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ แนะนำนะคะ แล้วก็ตะกร้าต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกผลไม้นะคะ70 บาท เริ่มที่อย่างแรกนะคะ จะเป็นแอปเปิลค่ะ มีเป็นแอปเปิลแดงนะคะ นิ่ม slow ค่ะ กับแอปเปิลเขียวนะคะ ก็ตัวนี้นิ่ม slow แบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ แนะนำนะ น่ารักนะคะ เป็นเหมือนแบบแอปเปิลจริงเลยนะ แล้วก็มีเป็นฟักทองแบบนี้นะคะ นิ่ม slow เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ มีอีกสีด้วยนะคะ เป็นแบบสีแดงนะคะ ก็พวกนี้จะ slow เท่าๆกันนะคะ แล้วแต่ชอบนะว่าชอบแบบไหนนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ มันเหมือนผลไม้จริงมากนะคะ ราคาชิ้นละ70 บาทเท่านั้นนะคะ70 บาทต่อมานะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดมีน่านะคะ แล้วก็อันนี้70 บาทเท่านั้นนะคะ นิ่ม slow นะคะ แล้วก็มี tag ด้วยนะด้านหลัง แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไอติมโคนจัมโบ้ค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่ big jumbo มากนะคะ70 บาท แล้วก็อันนี้มาใหม่นะคะ พวก3อย่างนี้มีเป็นมันแก้วนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ เลมอนนะคะ กับส้มนะ นิ่ม slow นะคะ มีกลิ่นหอมนิดๆด้วยนะกลิ่นออกส้มๆนะคะ slow มากนะคะ ราคาชิ้นละ70 บาทนะ เมลอนกับส้มนะคะ อันนี้แนะนำนะ เป็นแบบออกใหม่ค่ะ อันนี้70 บาทเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้มาใหม่เหมือนกัน มีเป็นแบบครีมพับนะคะ กับครีมพับคิตตี้นะคะ นิ่ม slow นะคะ เนื้อดีนะ70 บาทนะคะ ไซส์แบบไซส์ใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็นิ่ม slow ด้วยนะ น่ารักนะคะ มีเป็นแบบคิตตี้ก็มีนะ ราคาชิ้นละ70 บาทเท่านั้นนะคะ แนะนำนะ เป็นพวกครีมพับนะคะ70 บาทต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ มีเป็นมะม่วงเหลืองกับมะม่วงเขียวนะคะ นิ่ม slow นะคะ ชิ้นใหญ่ค่ะ70 บาท แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นราคาชิ้นละ80 บาทนะคะ มีอยู่2อย่างก็คือเป็นแบบนี่นะคะ สับปะรดแบบนี้นะ สับปะรดนี่ก็แบบมาใหม่เหมือนกันนะคะ น่ารักมากนะ เป็นแบบลูกสับปะรดนะคะ น่ารักนะ ราคาชิ้นละ80 บาทนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปังปอนคาบินะคะ 80 บาทเหมือนกันค่ะ มาใหม่นะ เป็นแบบไซส์ใหญ่มากนะคะ ราคาชิ้นละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้แนะนำนะแบบออกใหม่แล้วก็นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ เป็นปังปอนคาบิค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นผักกาดยืดนะคะ 90 บาทนะคะ นิ่มๆยืดได้ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกสตรอเบอรี่นะคะ ก็มีเยอะนะ เป็นแบบไซส์เท่าจัมโบ้สตรอเบอรี่ของไอบูมเลยนะคะ แล้วก็เหมือนด้วยนะ งานเนียนนะคะ ราคาชิ้นละ 100 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากแล้วก็นิ่ม slow นะคะ อันนี้แนะนำนะจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะ คุ้มมากค่ะ 100 บาทเท่านั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นถังนมนะคะ มีหลายรสนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ นิ่ม slow มากนี้เหมือนของแท้มากจริงๆนะคะ มี tag มี ball chain ค่ะ 150 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ เป็นถังนมนะคะ น่ารักนะคะ ชอบมากเลยนะ นี่ค่ะมีอยู่3สีนะคะสตรอเบอรี่ค่ะราสเบอรี่แล้วก็อันนี้จะเป็นบลูเบอรี่นะคะ 150 ค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ไม่แท้ที่เอาเข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ ก็ล็อตนี้นะคะมีแบบน่ารักน่ารักมาใหม่เยอะแยะเลยนะคะ ใครสนใจนะคะมี ID LINE ตามนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะนี่นะคะ